โอ้ย
โอเคไปเลย
เอา เอาไว้อีกแล้ว
เอา
เอา
อืม
อืม มึงมาป่ะนี่กูว่าตาไล่แล้วว่ากูตาไล่กูมันกินฟรีซื่อ แต่มันกินฟรีตัวหนึ่งเนาะ ตาไล่ไหม มันเอาไม้ตอนแรกเอาไม้ใส่พวกตาไล่เนาะ
อืมนี่
อืมมึง กินฟรีมึงบ่กล้าไป เกาหัวง่ายๆก็มึงอ่ะ เจ๊งว่าจากไส มาที่กูดิกินฟรีมึงเลย คูณไว้
อืม
เอา
อืม
เออบ่เป็นหยังกูกะ อ่าอ่า
เฮ้ย
เอาก็แม่นเอาตัวเนาะ มึงบ่แม่นได้นี่แม่นี่แม่
อ๋อ
นี่แม่นี่แม่มึงมึงเฮ้ยมึงโกงโอ้มึงก็สิว่าแต่กูโกงมึงเนาะ
โอเคโอเค อ่า อืม
กูตาย มึงเนี่ยมึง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 จะว่าแต่กูโกงมึงหลาย กูบ่ได้โกงมึงเด้
ชิ
เออ มึงมาต้องจุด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 อะ มึงกูมึงก็ปากกูก็จะจุดจุดจุด กูดักคอมึงอยู่แล้ว
หนึ่ง
เออ
สอง
สองเออ มึงมาต้อง มึงกิน มึงมาต้องกูหลอกกูหรอกกิน เอาออกไป หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง วิ่
เอาย่ายมาดิ เอามึงอะ เอา มึงจะไปทางใด
โอเค อ่ะ มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดักคอมึงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะดักกินสองมึงอีก มึงมามึงมามึงมา
อืม
โอ้ยมึงลองโอ้ยแล้วมึงอะ มึงมามึงมา กูสิลำสองมึงหอดไปนี่ต้อง เอา
โอเค
เอา เฮ้ยพี่อ่ะ นี่
Bỏ nhanh quá.
นี่ว่าแม่นไอ้นี่มันบ่แม่นได้ไปใส่นี่
Em gì mẹ.
กูบ่ย้านดอกได้ก็ได้กินฟรีไป
Vai.
มึงมาทางนี้ได้ มันหลบมันหนีได้ ไป
Vai.
กินฟรีมึง
Ừ.
มึงต้องโวยเลยอ่ะกินเลยเนาะฮอตเนาะ
Trời. Lên lên lên.
โอเค